구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเก็บฟักทองที่สุกแก่เต็มที่แล้วนะคะ จะเอามาอบแห้งไว้ทำขนมต๊อกค่ะ แล้วก็จะมาบอกสรรพคุณของฟักทองให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันด้วยนะคะ แล้วก็อีกวันนี้มีเรื่องที่ให้ตื่นเต้นกันด้วยนะคะ ในขณะที่เรากำลังนั่งพักอยู่ในร่มนะคะ ก็มีแขกไปรับเชิญมาอยู่เคียงข้าง จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยค่ะ ฟักทองภาษาเกาหลีเรียกว่าโฮบักค่ะ คนเกาหลีเวลาคลอดบุตรเขาก็จะนำเอาฟักทองมาสกัดเป็นยาสมุนไพรให้กับแม่คลอดบุตรใหม่ๆนะคะ ได้ทานกันเพื่อลดอาการบวมของร่างกายนะคะ ให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ โดยสกัดเป็นน้ำฟักทองนะคะ ดื่มทุกวันค่ะ หรือภาษาเกาหลีเรียกว่าโฮบักชืบค่ะ ฟักทองนี้เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C นะคะ ในปริมาณที่สูงค่ะ เขาจะช่วยฟื้นฟูความเหนื่อยล้า ป้องกันความชรา มีใยอาหารช่วยในการขับถ่าย ฟักทองหวานนี่จะมีเบต้าและก็เคโรทีน แล้วก็มีวิตามิน E ช่วยในการคลายเครียดและก็นอนไม่หลับนะคะ โดยจะทำให้ระบบประสาทของร่างกายแข็งแรง แล้วก็ยังช่วยให้เลือดหมุนเวียน แล้วก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นในฤดูกาลที่หนาวเย็นด้วยนะคะ เบต้าแคโรทีนนี้ละลายในไขมัน ในเกาหลีช่วงฤดูหนาวเขาก็จะต้มโจ๊กฟักทองทานทำให้ร่างกายเกิดความอบอุ่นด้วยนะคะ มาเก็บฟักทองเกาหลีนะคะ เก็บฟักทองเกาหลีที่มันแก่แล้วนะคะ เครือมันก็ตายแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาเก็บไปอบให้แห้งนะคะ เพราะว่า ในช่วงฤดูหนาวนี้ถ้าปล่อยไว้มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็ทิ้งไปเลยค่ะ ก็เลยจะนำเอาไปอบในเครื่องอบนะคะ เพื่อที่จะอบแห้งไว้ทำขนมต๊อก เห็นไหมงู ขณะที่พูดนะคะ ตกใจหมดเลยค่ะ เมื่อกี้เจองูนะคะ มันเลื้อยเข้ามาใกล้ๆกับตัวเรามากเลยนะคะ เลยตกใจก็เลยวิ่ง วิ่งเตลิดเปิดเปิง ตัวใหญ่อยู่ค่ะ ไม่ทราบว่างูอะไรนะคะ ก็เลยเอาไม้ตี มันก็เลยลงน้ำไปเลยนะคะ แล้วก็เลื้อยฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น โหตกใจมาก วันนี้มาเก็บฟักทองนะคะ ฟักทองที่มันสุกเต็มที่แล้วนะคะ เราจะเอาไปอบแห้งค่ะ เอาไปอบไว้ทำขนมนะคะ เป็นขนมต๊อกค่ะ เห็นไหมคะงู ที่เห็นนี่คิดว่าเป็นงูอะไรช่วยบอกหน่อยนะคะ โอ้โห นั่งอยู่ดีๆ เลื้อยมาหาเราเฉยเลย ตกใจมาก วันนี้เจองูอยู่ใกล้ๆ อาจจะได้รับโชคหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ใครทราบบ้างนะคะว่างูอันนี้เป็นงูอะไรมีพิษหรือเปล่า ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ วันนี้ได้ฟักทองมาเยอะเลยนะคะ ก็เลยจะนำมาอบแห้งไว้ทำขนมต๊อกทานในช่วงฤดูหนาวค่ะ พูดถึงฟักทองก็อดที่จะไม่พูดถึงสรรพคุณของฟักทองไม่ได้นะคะ ฟักทองนี้ช่วยกำจัดอาการบวมโดยเฉพาะหญิงหลังคลอดบุตรนะคะ เมื่อทานโฮบักจืบ 1-2 เดือนอาการบวมของร่างกายก็จะลดลงนะคะ นอกจากนี้ฟักทองยังออกฤทธิ์ต้านมะเร็งนะคะ ช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระในร่างกาย ซิลิเนียน ลูทีน ยังช่วยป้องกันมะเร็งต่างๆ อย่างเช่น มะเร็งปอด มะเร็งมดลูก มะเร็งเต้านมนะคะ ทางด้านสุขภาพหัวใจยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดแดง สามารถช่วยลดความดันโลหิต ความเสี่ยงของโรคหัวใจ อย่างเช่นโรคหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมองได้นะคะ ในน้ำฟักทองมีวิตามินบีนะคะ จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพตับค่ะ และก็อาการนอนไม่หลับก็จะดีขึ้นนะคะ วิตามินในน้ำฟักทองนี้ทำหน้าที่เป็นยาคลายเส้นประสาทตามธรรมชาติค่ะ แล้วก็ย่อยได้เสมอเนื่องจากน้ำฟักทองนี้มีเส้นใยอาหารจำนวนมาก ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร และก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ เมื่อมีประโยชน์ก็ต้องมีโทษมีผลกระทบบ้างนะคะ ถ้าทานมากเกินไปน้ำฟักทองก็มีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะนะคะ มีอาการปวดท้องท้องร่วงได้นะคะ ดังนั้นควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ถ้าทานมากเกินไป แทนที่จะให้ประโยชน์กลับให้โทษมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะพอควรค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบทานผักผลไม้บ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ